มื้อนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคนมื้อนี้มาเบิ่งเรื่องราวดีๆของชาวชุมชน อ่าในบ้านหนองฮะตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ทุกคนมื้อนี้นะคะ เป็นมื้อดีนะคะสำหรับการปันหุ้นปันผลของอ่าออมทรัพย์ของกลุ่มหมู่บ้านชุมชนหนองฮะนะคะ ทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งความวุ่นวายของเพิ่นเลยนะคะ ว่ามื้อนี้นะคะเพิ่นสิพากันวุ่นวายส่ำใดสำหรับการ ปันผลนะคะ เป็นปันผลเงินออมนะคะ limit ไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิออมนะคะ แต่ละ เดือนแต่ละเดือนนะคะแล้วก็เราก็จะมีเงินปันผลนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้กรรมการท่านแรกนะคะ อันนี้ก็คือคนเพิ่นมารับเงินนะคะ นี่อันนี้คือฝ่ายบัญชีเพิ่นนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะวุ่นวายแค่ไหนคะเนี่ย
เติบหนึ่ง
<laughs> ปันผลออมทรัพย์นะคะ อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่เวลารับเงินเสร็จแล้วนะคะเพิ่นก็มีการเซ็นชื่อนะคะ
ปานชนก อิ่มรัตน์
ตอนนี้คนก็เริ่มจะทยอยกลับกันแล้ว เพราะว่าเขาได้รับเงินปันผลกันแล้วในแต่ละเดือนนะคะ แต่ละเดือนมีการออมตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ไผสิออมเท่าใดนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิงอ่าเรามาถามผู้รู้เพิ่นนะคะ ว่าผู้รู้เพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่นสอนฮอดเงินได้ค่ะทุกคน เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งแน่ได้เท่าใดนี่
ได้หลายค่ะได้หลาย
อันนี้ก็เป็นคณะกรรมการอีกคณะกรรมการท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าอ่าคุณน้าทองลิ้มนะคะ อ่ามื้อนี้นะคะ คุณน้า ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการที่อยู่ในชุมชนของอันบ้านหนองฮะเนาะอยากสิทราบข้อมูลว่าอันดับแรกเลยที่เฮาสิเข้ามาแล้วเฮาสิมีรายได้จากชุมชนนี่เฮาสิอ่าเฮ็ดจั่งใดแหน่อันดับแรกเลยค่ะ
อืมแม่นค่ะ อันดับแรกก็มาสมัครเขาเป็นสมาชิกติค่ะ
ค่ะ
สมัคร สมัครเขาเป็นสมาชิกเราก็ออมทุกเดือนทุกเดือนสัจจะกี่บาทก็ต้องออมเท่าที่
ตั้งแต่
ตั้งเริ่ม
ตั้งแต่กี่บาทขึ้นไปคะเริ่ม
สิบบาทไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อไม่เกินหนึ่งร้อยเขา limit ไว้ใช่ไหมแล้วก็ค่าแรกเข้าอีกห้าสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋ออันนี้คือคุณนาเพิ่นเป็นคณะกรรมการอยู่ในนี่นะคะหัวมุกหัวหมุนอยู่ในนี่แหละค่ะอ่ะถึงคิวของเพิ่นแล้วเดี๋ยวเพิ่นมาสัมภาษณ์ต่อนะคะ <laughs> อันนี้นะคะถึงคิวเพิ่นก็สิไปเซ็นชื่อเสร็จแล้วเพิ่นก็สิรับเงินนะคะ รับเงินเสร็จแล้วต้องเซ็นชื่อนะคะ มาทางนี้เลยค่ะคุณน้า
นี่นี่สัมผัส
แน่ เท่านี้บ่ทันจบอยู่ไกลสิจบแล้ว
สัมภาษณ์คุณบวรนี่
อ้าวเอาสิจบแล้วสิจบแล้ว เอา อันนี้นะคะ อ่าหลังจากที่เฮาสมัครแล้ว หลังหลังจากที่เฮาสมัครแล้วห้าสิบบาทแม่นบ่
แม่นค่ะ
เฮาสมัครแล้วห้าสิบบาทเฮาก็สิเอาเริ่มตั้งแต่อ่าเริ่มปี จังจังไดคะเขานับจังไดเฮาจังสิได้เงินปันผล
ก็หนึ่งปี
หนึ่งปีได้เงินปันผล
ใช่ค่ะ
ก็มามีวันวุ่นวายจังซี่ล่ะ
แม่นหุ่นว่าจังสี่ตลอดค่ะมือปันผลของทุกปี
อืม เอาเดี๋ยวอยากทราบชุมชนเข้มแข็งชุมชนน่าอยู่ตอนนี้มีเงินบริหารในหมู่บ้านนี้กี่แล้ว
ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มจะเป็นเฉพาะกลุ่ม
เออเฉพาะคุณ กี่กี่กี่บาทแล้ว
หนึ่งล้านห้าแสน
อุ้ยบอกถึงบาทบ่ได้เลยเป็นล้านเลยนั่น
ไม่ได้ค่ะเป็นล้านค่ะ
อืมแล้วเงินล้านนี่เฮาสิเอามาบริหารจัดการจังไดในหมู่บ้านของเฮาเนี่ยคะอันดับแรกเลย
กับสมาชิก สมาชิกมาออมบางคนเดือดร้อนเขาก็จะมากู้ค่ะ
ค่ะ มากู้ได้
ใช่ค่ะ
คิดดอกเบี้ยยังไงคะ
ร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือน
อุ้ยถูกปันไดฟรี
เมียนค่ะ
อืมถามว่าเก็บยากบ่คะ
ก็เป็นบางคนนะคะ
เป็นบางคนเนาะ
ใช่ค่ะจะส่วนมากจะมีง่ายๆง่ายๆจะมีน้อยมากที่จะยาก
อืม อืมโอเคก็ถือว่าอ่าซอยกรรมการเพิ่นบ่น่าสิให้กรรมการเพิ่นเฮ็ดงานยากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะคนที่อ่าสามารถที่จะอ่าเข้าร่วมกลุ่มได้เฉพาะในหมู่บ้านหรือว่าใน
ในในหมู่บ้านค่ะเฉพาะในหมู่บ้านค่ะ
เฉพาะอ๋อถ้าเกิดว่าคนนอกพื้นที่ก็คือไม่รับเลยใช่ไหมอ๋อมันเป็นเงินของชุมชนเนาะ
ไม่รับค่ะ ใช่ค่ะมันเป็นชุมชนเรา
โอเค นี่คือความรู้ใหม่ๆนี่คือเป็นของชุมชนเข้มแข็งชุมชนน่าอยู่นะคะทุกคนนะคะเอามาฝากมาตอนนะคะขอบคุณคุณอาทองหลิมมากๆเลยนะคะมื้อนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งความวุ่นวายอีกรอบหนึ่งนะคะ
ผู้ใดสิ
เงินยังหลายอยู่นะคะ
ค่ะยังหลายอยู่ค่ะ สอง
กรรมการเพิ่นก็มีแต่รุ่นออตอเอแตะเด้อค่ะ อย่าก้มหัวลงมาคันเว้านะ
ต่อแอนแต่กระหมุนสองสีเหรอค่ะ
ตาแม่สวยๆเอาไปแล้ว
อันนี้ค่ะ คุณยายมารับตังค์
เกียงค่ะเกียงไอ้กินละหมากคนหนึ่ง
ข้อยอยากสิบอกว่าข่อยก็ได้คือกันเด้อ
แน่แน่ไปซื้อเขาบัดนี้ ยังบ่มีซื้อ
ให้เบิ่งยายเบิ่งเบิ่งข่อยได้ข่อยสิอวดข่อยสิอ้าง ข่อยสิอวดว่าข่อยก็ได้คือกันเด้นี่
ผู้ใดบ่มีสื่อ
อันนี้ข่อยก็ได้เด้ค่ะ นี่ค่ะข่อยได้
ผู้ใดบ่มีสื่อข่อยหนาวอยู่เลยคน
ของน้ำเฮือนนะคะอันนี้เจ้านี้ได้เงินปันผลสี่ร้อยสามสิบบาท อันนี้สองร้อยนะคะ อันนี้สองร้อยนะคะโอ้ได้หลายหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกสี่อันนี้เกือบอันนี้ก็สามพันแล้วนะคะแล้วก็เงินที่เรา เงินที่เราเอ่อสะสมไว้แต่ละปีนะคะมันก็จะอยู่ในเล่มนี้สำหรับใครที่จะ กู้เงินที่ตัวเอง นะคะก็มีสมุดกู้สมุดยืมนะคะสิเอาเท่าใดก็เอาได้สิถอนออกมาเมื่อก็ได้นะคะสิปิดบัญชีก็ได้นะคะโอเคค่ะถึงคิวแล้วนะคะถึงคิวแล้วนะคะ
บ้านในนั่นเสร็จแล้ว
เออกระซางที่เจ้าบ่อยากได้
ใส่คะ
ใครก็มานำเอาคือเก่าจะ
ใส่คะ
นี่
สี่สี่
กะนิฐา
อืม
โอ้ยโอเคขอบคุณค่ะ
เฉลียวรัตน์แก้วจาน
อ่ะมาต่อเลยค่ะ
เฉลียวรัดมาไหมพี่ส่งข้างนอก
นี่ค่ะ อันนี้ของลูกสาวนะคะ ตอนนี้เงินออมลูกสาวนะคะจะอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย บาทนะคะต่อปีจะได้สองร้อยนะคะ สองพัน นะคะหุ้นเพิ่น สองพัน นะคะแล้วก็เงินฝากเพิ่นนะคะจะอยู่นี่ เงินฝากเพิ่นจะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย แล้วเพิ่นก็จะมีดอกเบี้ยให้ สองจุดห้า นะคะต่อปีเนาะ
เงินฝาก อันนี้เป็นเงินฝากนะคะ
ฮะ อ่าใช่เฉพาะเงินฝากอันนี้ สองจุดห้า
หุ้นนี่สิบบาทเลยสิบเปอร์เซ็นต์เต็ม
หุ้น เออหุ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ แล้วก็อันนี้ คุณน่ะมาอธิบายตรงนี้ให้ฟังแหน่
ตรงไหนคะ
อ่าตรงตรงนี้เลยค่ะว่าตอนแรกเลยเป็นจังใดแน่ อ่ะ ให้เฮาเบิ่งเลยว่า อันนี้คือเป็นเป็นเป็นยอดของอะไรคะ
อันนี้จะเป็นยอดเงินออม
เป็นยอดเงินออม
ของแต่ละเดือน
ค่ะ เป็นนั่นนี่เพิ่นจะมีเฮ็ดบัญชีไว้คือสมมุติบัญชีเงินฝากนี่นะคะ
เมียนครับจะเขียนด้วยมือเจ้าของบ่ได้มี
ค่ะ
มือมือบ่ใส่
คอมพิวเตอร์
ค่ะ
คอมค่ะ
บ่ใส่คอมนะคะ จะเป็นแบบ การทำบัญชีที่เราทุกคนสามารถทำได้นะคะ
ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านค่ะแต่ว่ากะมีความเข้มแข็งอยู่ในชุมชนของเราอันนี้คือหัวหน้าใหญ่เพิ่นล่ะค่ะ
ชาวบ้าน ประธานนี่คือประธานเพิ่นค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ประธานนะคะคุณสุติตาอรัญญโชตินะคะเพิ่นเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแห้งนะคะทุกคน
ตั้งมาแต่ปีสี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่งเลยนะคะ อยากอยากสัมผัสว่า เฮ็ดจังไดคือจังมาเป็นชุมชนเข้มแข็งได้คะ
ก็ ชาวบ้านซอยกันตอนแรกก็เข้าแค่ยี่สิบห้าคนของกลุ่มแม่บ้านสมัยเก่าๆพุ่นล่ะ
อืม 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 ค่ะ
ตั้งแต่ข่าว เขาว่าให้ผู้ใหญ่ลีตีกลองให้พากันออมพุ่นล่ะแต่เก่าพุ่นล่ะ
อืม สมัยตีกลองเลยบ่คะ
อ่าผู้ใหญ่ลีตีกลองให้ให้มี
อืม
ร้านค้าให้มีการออมเงิน
ค่ะ
ของเราก็เลยเป็นบ้านแรกที่ว่าเฮ็ด
อืม
เฮ็ดมามันก็บ่เคยล่มก็เฮ็ดมาตอนตอนมือซึ่ง
อืม แล้วก็จนมีเงินล้าน
มีเงิน
อยู่ในหมู่บ้าน
ณปัจจุบันเฉพาะของกลุ่มเงินออมมีเงินอยู่ล้านล้านห้า
อือหือ สุดยอด เป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็ชุมชนที่น่าอยู่ ตอนนี้หนูทำคลิปคลิปของชุมชนน่าอยู่ของเราเป็น อี พี อยู่ ตอนนี้น่าจะเป็นประมาณ อี พี ห้า แล้วหนูจะเข้าไปสำรวจแต่ละหมู่บ้านเพื่อที่จะทำให้การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเฮาแล้วก็เพิ่มการต่อยอดของชุมชนของเฮานะคะ หนูจะเป็น
อันนี้อันนี้เราก็เป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ
ชุมชนเราก็พยายามสิดึงแต่ละคนในครัวเรือนเราเราบ่จำกัดว่าต้องครอบครัวหนึ่งสมาชิกเดียวครอบครัวหนึ่งมีลูกมีหลานเด็กเล็กสามารถจะเข้าได้
ค่ะ ก็สามารถออมได้ใช่ไหม
เป็นเงินออมได้โดยที่เขาบ่ต้องเสียค่ารถไปธนาคาร
อืม โอเค
ก็ฝากอยู่นี่
ก็แล้วก็รู้สึกว่าดอกเบี้ยจะแพงกว่าธนาคารด้วย ใช่ไหม
ดอกเบี้ยให้สิบถ้าถ้าหุ้นเราให้เป็นสิบเปอร์เซ็นต์เลย
สิบเปอร์เซ็นต์เต็มเลย แล้วก็ส่วนเงินออม
เงินฝาก
เงินฝากที่ที่
เงินเงินฝากออม
ที่ที่ไม่มีการถอนไม่มีการอะไรนี่ก็จะอยู่ในบัญชีก็ได้อีก
ให้
สองจุดห้า ใช่ไหมคะ
สองจุดห้า
ถือว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากนะคะตอนนี้
ปีปีที่แล้วปีที่แล้วให้ให้สี่บาทปีนี้คือเราบ่ได้ปล่อยเงินออกนะมันก็เลยได้น้อยคันปีใดเราปล่อยเงินออกหลายมันก็สิ
อืม อืม ก็ได้สิ
จะได้สี่บาทปีนี้คือเราเอาเงินกันไว้ในบัญชีก่อนจังซี้เพราะว่ามันมันตกสภาวะที่ว่าโควิดเราก็บ่กล้าปล่อย
อ๋อ ก็ถือ ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะเนาะเอาก็มีความเสี่ยงเยอะเนาะเพราะว่าเราไม่มีหลักหลักทรัพย์อะไรค้ำเลย
เฮาเฮา บ่เอาแต่สมุดบัญชีค้ำ
เราเอา อื ม โอเคนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอ่าอ่าชีวิตดีๆ ชีวิตในชุมชนนะคะ มื้อนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ